โอ้ทุกคนนี่อย่างเท่เลยนะครับ ทุกคนนี่กดตรงนี้แล้วมันจะอ้าปากได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ Try me easy นะครับ ตัวนี้นี่โอ้โหเสียงเหมือนเหมือนช้างเลยนะครับ ทุกคนนี่ นี่นะครับ ไม่หยุดเลยนะครับ นี่แขนก็สามารถขยับได้นะครับ ขาก็สามารถขยับได้เหมือนกันนะครับหางก็สามารถกระดุกกระดิกได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น นะครับ คิว อาร์ code นะครับ ให้เราสแกนนะครับ แอปโทรศัพท์มือถือนะครับ ทุกคนนี่นะครับกดตรงนี้นะครับ จะอ้าปากนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ข้างหลังนะครับ ก็จะบอกนะครับ นี่ ตรงนี้ก็คือตัวสแกนนะครับ แล้วก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ นี่ แล้วก็จะบอกนะครับ ว่ากดตรงนี้นะครับ มันจะอ้าปากได้นะครับ มันก็จะพัง มันก็จะแบบขยับหัวได้นะครับ ขยับหางได้นะครับ ตัวนี้เท่มากเลยครับ นี่ นี่นะครับนี่ <laughs> ยังคอยังค้างอยู่เลยนะครับ นี่ครับกดตรงนี้ครับ นี่อ้าปากได้นะครับ นี่ <laughs> เท่มากเลย <coughs> นี่ นี่กดตรงนี้นะครับ ตัวถัดมานะครับ สีส้มนะครับ นี่นะครับ แขนจะเล็กๆนะครับ ทุกคนนี่ขาจะใหญ่ๆนะครับ นี่ texture จะนิ่มๆมากครับ ทุกคนนี่ ไม่รู้ว่ามีตัวกดไหมครับนะครับ แต่ ที่แน่ๆครับ หัวขยับได้นะครับ นี่ โอ้ กดตรงนี้เปล่านะครับ นี่มีมือบอกนะครับ เป็นไงเนาะนะครับ นี่ หันมาดูข้างหลังดีกว่านะครับ ทุกคนนี่ นะครับ นี่ โอ้ กดเบาๆนะครับ แล้วก็จะอ้าปากได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีกิมมิคให้นะครับ นี่เป็นลูกนะครับ นี่ เป็นไดโนเสาร์เป็นเป็นไดโนเสาร์ตัวเล็กนะครับ ทุกคนนี่ นะครับ นี่แต่รู้สึกว่า แบตเตอรี่มันจะหมดหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะครับ นี่ก็บอกว่ากดตรงนี้นะครับ นี่ <coughs> อ่ะถัดมาเลยนะครับ นี่ โอ้ตรงนี้นะครับ กดตรงนี้มันจะอ้าปากนะครับ นี่ นี่เหมือนกินอะไรอยู่เหมือนเคี้ยวอะไรอยู่เลยนะครับ ทุกคนนี่ น่ารักมากแต่ไม่มีเสียงนะครับ ทุกคนนี่นะครับแขนก็จะเหมือนมีสปริงนะครับ ทุกคน เหมือนมีสปริงนะครับ นี่เห็นไหมครับ แต่ดีดดีดกับเองได้นะครับ นี่ขาก็สามารถขยับได้นะครับ นี่กดตรงหางตรงนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวเจ็บนะครับอ่า หนามเขาจะนิ่มๆนะครับ ทุกคนนี่โอ้เท่มากเลยครับ ทุกคนนี่หันมาดูข้างหลังนะครับ นี่ เดี๋ยวก็จะบอกวิธีวิธีเล่นเนี่ยครับ แต่ว่าตัวสแกนมันจะอยู่อุ้งเท้านะครับ ทุกคนนี่เท่มากเลยนะครับ เท่มากเลยครับ <laughs> น่ารักมากเลยทุกคนเหมือนกินอะไรอยู่เคี้ยวอะไรอยู่เลยนะครับ